สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดปวกครับ เห็ดปวกพี่น้อง ครับ มื้อนี้วันจันทร์ 19 กรกฎาคมครับพี่น้อง เห็ดปวกออกแล้วครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง ดอกงามๆครับ พี่น้องครับ เบิ่งครับพี่น้อง หลายเป็นหลายครับ มีแต่ดอกงามๆครับ กวดหา ครับ นี่มันมีดอกน้อยๆอยู่ครับ นี่แต่ดอกน้อยๆเลยครับ พี่น้อง พี่ ว่าแต่พ้นดินขึ้นมาครับพี่น้อง เอาลูกพี่ กิ้มกันนั่น
จิ้มโลด จิ้มโลด
อ๋อ นี่ครับพี่น้องครับ เบิ่งเด้อครับ กิ้มเอาครับพี่น้อง งัดขึ้นแล้วครับ ครับพี่น้องครับ ปาด เนี่ยครับ ขายาวๆครับพี่น้องครับ ครับ ขายาวๆครับ พี่น้องมาเบิ่งนำกัน ว่าแต่พ้นดินขึ้นมาครับ พี่ครับ ว่าแต่พ้นดินขึ้นมาเลยครับ พี่น้องครับ พุ้น บาด พุ้นครับ ครับพี่น้อง พุ้น มา ครับพี่น้อง เอากิ้มจักบาทก่อนบาดพี่น้องครับ พาพี่น้องเอาเห็ดปวกมื้อนี้ ครับ ว่าแต่พ้นดินขึ้น มากรีดยางครับพี่น้อง อยู่ป่ายางครับ อยู่ป่ายาง ครับพี่น้อง เคลียร์แฮงบ่ได้ครับ มันแต่ดอกน้อยๆ เคลียร์แฮงบ่ได้ พี่ครับ ว่าแต่พ้นขึ้นมาครับ ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวได้แล้วได้หลายหลายปานใด เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งครับพี่น้อง ผมกิ้มเอาจักคราวก่อนครับพี่น้องครับ มันหลายครับ มันสิสวยนะครับพี่น้อง ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ เอาก็แล้วแล้วครับพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ปาดพี่น้อง อุ้ย เบิ่งครับ พี่น้อง เห็ดปวกงามๆ ครับ มื้อนี้ พี่น้องครับ ครับ พี่น้อง งามครับ ดอกงามๆ ขาใหญ่ๆ ไปครับ พี่น้อง ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมพ้อผมสิถ่ายเบิ่งใหม่ครับพี่น้องครับ บ๊ายบาย